ก็คือในมหาวิทยาลัยของเราว่าช่องทางในการที่จะร้องก็จะมีมิติในเรื่องของการให้ความรู้กับการประชาสัมพันธ์ ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงเนี่ยค่ะเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่ม แอล จี บี ที การยอมรับพื้นที่ของกลุ่มที่เป็น เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยลองหาข้อต่อดูก็ได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราอาจจะเป็น panel ไปได้ในประเด็นเรื่องนี้เลยนะคะเอ่ออย่างกับที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศนะคะค่ะ เราจะเอ่อ วันนั้นน่ะได้อะนะคะหรืออย่างเงี้ย
เนี่ยก็คาดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาในส่วนของการที่จะร่วมกันดำเนินการและขับเคลื่อนนะครับเพราะนโยบายท่านที่การได้วางไว้ก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
ส่วนของการจัดตั้งให้มีศูนย์ส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศในเรื่องของการส่งเสริมทางเพศความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องหลักการ จัดทำโครงการเป็นแบบบูรณาการร่วมกันแล้วเนี่ยส่วนพมเองก็มีสวัสดิการอื่นๆที่จะสามารถ
ต้องขอชื่นชมที่ฟังจากทางเมธวินว่าเออมีศูนย์ให้คำปรึกษาแล้วก็ที่นี่มีนักจิตวิทยาโดยเฉพาะอยู่แล้ว
ก็ทำกิจกรรมต่างๆนี่หลายหลายเรื่องเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยของกระทรวงก็ยังให้มีศูนย์ คือหลักการเรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศเนี่ยอันนี้ทางมหาลัยรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้
มีซึมเศร้าอย่างนี้แล้วก็ คือน้องมาทานยา
แล้วจริงๆมันคือเจตนาของเรา
เพราะว่าอธิบายสบายใจว่าแบบนี้โอเค
แต่พอท่านเริ่มพูดก็คือเพราะว่าเข้าใจว่ามหาลัย
มันออกมาละ คือตอนแล้วก็น้องก็จะใช้พื้น
เพราะว่าเพราะว่าก็จะมีเขาก็ถามว่า เวลารวมกลุ่มให้ความรู้เพื่อนไหมหรือมีเพื่อนเราที่คนใกล้ตัวเราที่มี
ถ้าไม่ถ้าไม่โอเคคือไม่ครบเลยแบบมอบผู้แทน มอบรองแทนมอบแทน